สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ในนามของอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์โกนิมตำบลพุสวรรค์อำเภอแก่งกระจานคณะกรรมการมีมติให้จัดงาน ภาวนาเพื่อสันติภาพโลกครั้งที่ 23 นะครับ ซึ่งเราจัดมา 23 ปีแล้วนะครับ ก็ได้มีผู้แทนศาสนาต่างๆมา ครบ 5 ศาสนานะครับ ก็ได้อธิษฐานเพื่อประเทศชาตินะครับ อันดับแรกในโลกมนุษย์ประเทศชาติ และราชวงศ์จักรีครับ ก็งานได้ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีนะครับ ก็ อยากให้ ประเทศไทยเราชาวไทยเราได้ สวดมนต์กันเยอะๆ เพื่อจะได้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นได้น้อยลงนะฮะ หลักการสวดมนต์เนี่ย ศาสนาไหนก็สวดมนต์ได้นะครับ สวดบทไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ขอให้อธิษฐาน เพื่อประเทศชาตินะครับ ราชวงศ์จักรี นะและ สุดท้ายก็อธิษฐานให้ พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณท่านมาก